ALPHARD ซื้อรถเกรย์หรือรถศูนย์คันไหนดีกว่ากัน วันนี้มาหาคำตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องบีอีกแล้วนะคะ น้องบี The Exclusive Motors นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะได้มีรถนะคะมาให้ดูถึง สอง คันเลยนะคะ เป็นรถ เอ็ม พี วี ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ หรือว่ารถครอบครัวก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถ สอง คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ผู้บริหารนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ชอบเดินทางนะคะ แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายเนี่ยซึ่งก็คือเจ้า Toyota Alphard นั่นเองนะคะ แล้วน้องบีนะคะได้เตรียมมาให้นะคะถึง สอง สเปคเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว สองจุดสี่ วี และ สองจุดสี่ เอช วี นะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้เราจับมาชนกันนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นไปเลยว่า ระหว่างการซื้อ Toyota Alphard เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรถศูนย์นะคะหรือว่าตัวรถเกเนี่ยเรามีข้อดีแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องบีจะพาไปไขข้อสงสัยนะคะ ตอบปัญหานะคะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้รู้กันว่าถ้าเป็นเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยสนใจอยากจะซื้อ Toyota Alphard เนี่ยควรจะเลือกคันไหนดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะต้องบอกว่ารถ Toyota Alphard นะคะเป็นรถกลุ่ม เอ็ม พี วี ตัวเรือธงเลยนะคะของ Toyota นะคะเขานะคะมีคุณภาพที่ดีมากนะคะ แล้วก็รถเนี่ยให้ความหรูหรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ท่านที่โทรเข้ามาถามน้องบีเลยนะคะ ก็คือจะโทรมาถามเลยว่ารถศูนย์นะคะกับรถเกย์อันไหนดีกว่ากันก็วันนี้น้องบีก็จะมาตอบคำถามทีละข้อแล้วกันนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านสงสัยกันเข้ามานะคะ อย่างเช่นคือรถเกย์เนี่ยข้อดีนะคะ ก็คือเขาจะได้ออปชันมาเยอะนะคะ ในราคาที่ถูกกว่านะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจับออปชันไหนใส่เพิ่มเติมตรงไหนอยากเปลี่ยนตรงไหนใส่สเปคอะไรเข้าไปเนี่ยก็คือรถเกย์นะคะเขาจะให้ข้อดีตรงนี้มานะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งของรถเกย์ที่ดีนะก็คือในเรื่องของระยะเวลาการรอรถค่ะในการสั่งจองนะคะหลังจากจองทำเรื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้เวลารอไม่นานนะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถศูนย์แล้วนะคะรถศูนย์เนี่ยข้อดีก็คือในเรื่องของราคาที่เป็นมาตรฐานค่ะ ก็คือเป็นราคากลางเลยนะคะ ทุกๆศูนย์เนี่ยเขาจะขายในราคาที่เท่าๆกันนะคะและเรายังได้ในส่วนของการรับประกันนะคะ จากศูนย์บริการโตโยต้านะคะถึง สาม ปีเลยนะคะ จากผู้ผลิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงนะคะว่ารถเนี่ยจะไม่มีปัญหาภายหลังแน่นอนเพราะว่าสามารถเอาเข้ามาศูนย์บริการได้ตลอดนะซึ่งจะต่างจากตัวของรถเกรนะคะที่เราจะรับประกันแค่เพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นเองนะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าผู้แทนจำหน่ายรถเกรเนี่ยตอนนี้มีเยอะมากนะคะ แล้วตัวของรถเกรที่เป็นโตโยต้าผ่านเนี่ยเป็นรถญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ในเรื่องของอะไหล่ที่หาง่ายนะคะแล้วก็ศูนย์บริการมีมากมายเขาก็นำรถโตโยต้าเอาผ่านเนี่ยมาขายมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกหาซื้อได้หลาย ๆ ที่นะแล้วที่เราเนี่ยก็มีมาด้วยเช่นกันค่ะสำหรับการซื้อรถนะคะ คนที่กำลังมองหารถป้ายแดงเนี่ยส่วนมากนะคะ ก็จะไปซื้อกับทางผู้แทนจำหน่ายรถเกรมากกว่านะคะ เพราะว่าได้เรื่องของราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ได้ออปชั่นที่เยอะกว่านะคะ แต่สำหรับคนที่กำลังมองหามือสองเนี่ยส่วนมากก็จะมาสอบถามในเรื่องของตัวรถที่มาจากศูนย์มากกว่านะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรามีคละปนกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเกรหรือรถศูนย์นะที่ The Exclusive Motors เนี่ยให้ความมั่นใจของทุกท่านได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยให้ warranty กับเพื่อนๆนะคะถึง หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะว่าซื้อรถกับเราไปไม่ว่าจะเป็นรถเกรหรือว่ารถศูนย์เนี่ยก็ได้ในเรื่องของ warranty ไปแน่นอนค่ะ น้องบีนะคะก็ได้เตรียมเจ้า Toyota Alphard นะคะทั้งตัว สองจุดสี่ เอช วี และตัว สองจุดสี่ วี ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวรถเนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่น้องบีจัดมาในวันนี้ น้องบีนะคะก็จะมาขอแนะนำนะคะเป็นเจ้าตัว Toyota Alphard ตัวไฮบริดก่อนเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าออปชันเขามาเต็มจริงนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Alphard นะคะ สองจุดสี่ เอช วี นะคะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง ค่ะเป็นสีขาวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะตัวนี้มีเอกลักษณ์มากเป็นสไตล์ Alphard ตัวโฉมนี้เลยนะคะต้องบอกว่า Toyota Alphard ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้ไฮบริดมาแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบแผงใหญ่นะคะได้ตัวกล้องหน้ามานะคะออปชั่นเขานะคะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วแบบนี้นะคะไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะและด้านล่างนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกตัวเชนแล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วมาพร้อมกับตัวหุ้มโครเมียมด้วยนะคะมาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะช่วงล่างของรถนะคะตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะขอบสิบหกนะคะประหยัดน้ำมันมากนะคะตัวนี้นะคะตามมาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะคะคือเน้นประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ช่วยลดมลภาวะที่เกิดจากตัวก๊าซนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะจะมีโลโก้ไฮบริดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วตัวกระจกมองข้างนะคะใส่ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยแบบนี้นะคะตัวประตูนะคะเป็น smart keyless นะคะ touch ตรงนี้นะคะแล้วเปิดได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าประตูกว้างมากนะคะอ่ามองเข้าไปนะคะเห็นหมดเลยนะคะตัวนี้กว้างมากๆจริงๆสำหรับหมดปัญหาเรื่องคนตัวสูงตัวใหญ่ไปได้เลยนะคะตัวนี้แล้วต้องบอกว่ามาดูในส่วนของประตูสไลด์ด้านข้างนะคะตัวนี้ประตูไฟฟ้าค่ะ เปิดได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงบอกว่าเป็นรถผู้บริหารรถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์จริงๆเพราะว่าตัวนี้อำนวยความสะดวกความสบายมาครบครันเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนอื่นกันก่อนนะคะเวลาปิดก็เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ นะได้กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะวิสัยทัศน์ดีนะคะตัวนี้ขับในเมืองเนี่ยมองเห็นวิวเห็นอะไรดีมากนะคะมาดูในส่วนของท้ายนะคะท้ายตัวนี้นะคะตัว เอช วี ตัวไฮบริดเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของอ่าตัวไฟท้ายแบบแบบนี้มานะคะเป็นไฟท้ายใหญ่นะคะ แล้วก็ตกแต่งโครเมียมนะคะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะคะเป็นเป็นแบบมีตัวสีน้ำเงินนะคะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนะคะแล้วก็มีตัวส่วนของตัว Hybrid Synergy Drive นะคะตัวนี้เป็นตัว อี โฟร์ เนาะก็จะมีบอกสเปคของตัวไฮบริดไว้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังสี่จุดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีส่วนของกล้องหลังมาด้วยนะคะตรงนี้ นะคะจะมีกล้องหลังมาในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วต้องบอกเลยว่ากล้องหลังตรงนี้ชัดมากชัดมากจริงเพราะเป็นตัว Full เอช ดี เลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยเวลาถอยเนี่ยมองเห็นแม้ในตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวน้องบีนะคะจะมาโชว์ให้ดูว่า ทำไมน้องบีถึงบอกว่ารถเกรย์ออปชั่นเต็มนะคะหลายๆท่านดูเลยค่ะตรงนี้นะคะตัวนี้ อ่าแบบนี้เลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าหลายๆท่านมากนะคะ เป็นการสั่งการไฟฟ้านะคะมีตัวนี้มี jam protection นะทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องกลัวเรื่องของหนีบเด็กอะไรอย่างนี้ตัวนี้มี jam protection นะคะ อ่าแล้วตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ท้ายกว้างๆแบบนี้ให้ดูโครงสร้างนิดนึงไหนๆก็เปิดท้ายแล้วนะดูโครงสร้างนะคะ เรียบๆเนียนๆซีลเดิมนะคะเม็ดอาร์คเต็มๆแบบนี้นะคะสบายใจได้เลยนะคะได้รถดีแน่นอนนะคะที่เราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วนะคะตามสไตล์รถนะคะ ของ The Exclusive Motors เลยนะคะอ่ะ ไม่พอแค่นั้นเปิดเป็นออโต้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ปิดก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ทัชตรงนี้เลยค่ะ กดตึ้งนึงนะคะ ปิดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนขับรถนะคะ คนในครอบครัวนะคะพ่อบ้านแม่บ้านนะคะถือของมาเยอะๆหนักๆนะคะ เอาใส่ท้ายรถได้เลยนะคะ แล้วอย่าคิดว่าแบบเป็นรถบริหารแบบนี้ผู้บริหารอย่างนี้จะไม่มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับการวางของนะคะไม่ใช่เลย รถคันนี้กว้างมาก มีพื้นที่วางของเยอะมากนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูในส่วนของออปชันภายในรถกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถเกรย์เพราะฉะนั้นสเปคออปชันภายในเนี่ยเขาจัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะน้องบีก็มานั่งในส่วนของห้องโดยสารนะคะของฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะได้ออปชันนะคะในส่วนของ Memory Seat มาด้วยนะคะ เพราะตัวนี้นะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นั่งสบายมากๆนะคะ กระจกต่างๆนะคะไฟฟ้าหมดเลยนะคะ มาตรวัดนะคะ เป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงนะคะ สามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ และตัวของกล้องนะคะ สามารถปรับวิวได้เลยนะคะ สามารถกดได้เลยว่าจะดูกล้องรอบคันอะไรได้จากจอกลางแบบนี้เลยนะคะ เป็น Check Surrounding นะคะ ก็คือเป็นกล้องรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็พับกระจกทุกอย่างนะคะ ไฟฟ้าหมดนะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบตกแต่งด้วยวัสดุไม้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวของลายไม้ iBird อ่า ตัวนี้นะคะเราได้ของหนังแท้ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมี cruise control มาให้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไมล์นะคะ ตัวนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะ เมื่อเทียบกับอายุการใช้งานของรถนะคะ รถ เก้า ปีนะคะ รถปีว่า เก้า ปี ไมล์แค่ เก้าหมื่น นะคะ ตกปีละหมื่นเท่านั้นเองวิ่งน้อยมากๆนะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางนะคะ ด้านหน้านะคะ จะกว้างมากนะคะ มีพื้นที่เยอะมากๆ วิสัยทัศน์ดีมากนะคะ ไม่มีอะไรมาบังวิสัยทัศน์ของคนขับเลยนะคะ และในส่วนของหน้าจอมานะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยทัชสกรีนได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือว่าตัวของเครื่องเสียงนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ที่เป็นลายไม้แบบพิเศษเลย แล้วก็โครเมียมนะ ต้องบอกเลยว่าโครเมียมชุดนี้นะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เงามากนะคะ ถ้าปกติเนี่ยคนที่ใช้ ALPHARD เนี่ยเจอปัญหาเลยว่าตัวโครเมียมเนี่ยลอกง่าย ไม่ว่าจะเกิดจากน้ำหอมเกิดจากสารระเหยต่างๆนะคะ ไปเกาะบนโครเมียมนะคะ ก็จะทำให้ลอกไวนะคะ แต่ว่าคันนี้นะน้องบีเปลี่ยนให้ยกเซ็ตแล้วนะคะ สองหมื่น บาท นะเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะอ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของแอร์นะคะคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ อิสระซ้ายขวานะคะ แบ่งแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตัวจอนะคะลิงก์กับจอกลางด้านหลังด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิดเพลงวิทยุเครื่องเสียงทุกอย่างนะคะ ร่วมกันได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่มกดอาจจะอ่านยากนิดนึงเพราะมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยพอลูกค้าใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดความเคยชินนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ได้ตามความเคยชินได้เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงของรถนะคะคันนี้นะต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียงของ เจ วี ซี เลยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเล่นเครื่องเสียงต่างๆนะคะ หรือว่าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เนาะเพราะว่าตัวนี้ถ้ามันเป็นตัวเดิมโรงงานมาของญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็น ตัวที่เป็นรับเฉพาะคลื่นของญี่ปุ่นนะคะมันจะรับคลื่นที่ประเทศไทยไม่ได้เนาะก็เลยติดเครื่องเสียงของ เจ วี ซี มาให้ด้วยนะคะมาในส่วนของตรงกลางนะคะจะมีช่องเก็บของมากนะคะมีให้กดที่วางแก้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโซนเก็บของตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้สองฝั่งเลยนะคะเปิดมาปุ๊บนะคะก็จะเจอในส่วนของตัวชาร์จไฟบ้านนะคะ ยู เอส บี ต่างๆนะคะที่ช่องจุดเสียบบุหรี่นะคะที่วางมือถือนะคะสำหรับชาร์จเนาะคันนี้นะคะให้มานะคะเป็นตัว Eco Mode นะคะแล้วก็ อี วี Mode นะคะบอกได้เลยว่าให้มาครบฟังก์ชันมากๆนะคะแล้วตัวนี้นะคะยังได้ในส่วนของตัวทำเบาะอุ่นด้วยนะคะตัวปรับอุณหภูมิเบาะนะคะฉะนั้นด้านหลังถ้าเกิดเบาะด้านไหนร้อนหรือว่าหนาวเนี่ยก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะแบบนี้นะคะก็จะเพิ่มอุณหภูมิให้กับเบาะของผู้นั่งโดยสารด้านหลังค่ะไม่พอนะคะยังให้ในส่วนของเบาะไฟฟ้ามากับฝั่งด้านข้างคนขับมาด้วยนะคะบอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะอ่าแล้วตัวนี้นะคะช่องเก็บของด้านหน้าก็ยังเยอะนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวตัวช่องเก็บแว่นตัวนี้นะคะคือออปชันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะปรับฟงปรับไฟแอมบง ambient light ได้จากตรงนี้หมดเลยนะคะคันนี้นะคะยังได้ในสุดพิเศษมาเลยนะคะก็เป็นสไตล์นะคะของรถ Toyota ผ่านเลยก็คือ twin moonroof นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะที่จะเป็นใช้ระบบ manual แบบนี้นะคะใช้ในการเปิดมือนะคะแล้วก็ยกขึ้นไปนะคะหรือด้านหลังที่เป็นการสั่งงานด้วยของตัวของปุ่มกดนะคะไม่ว่าจะตรงนี้หรือว่าด้านหลังก็มีให้กดนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารดีกว่าว่าคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะสบายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูกันดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะน้องบีก็มานั่งอยู่ในภายในรถผู้บริหารอย่าง Toyota ALPHARD คันนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าคันนี้นะคะน้องบีไล่ฟังก์ชันแทบจะไม่หมดจริงๆเพราะว่าคันนี้นะออปชันเขาเยอะมากจริงๆนะคะก่อนอื่นเลยนะคะมาดูที่ตัวแรกเลยนะคะเบาะเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะมิกกี้แล้วนะคะคันนี้ได้เบาะมิกกี้แล้วนั่งสบายๆแบบนี้นะคะกระชับตัวมากนะคะมีที่วางแขนสองข้างแบบนี้นะคะปรับไฟฟ้านะคะทั้งหมดนะคะสี่ทิศทางนะคะแบบนี้เลยนะคะนะคะตัวนี้ได้ปรับรองขาแบบนี้ด้วยนะคะนี่นะคะแล้วเราสามารถสั่งโชเฟอร์นะคะให้เปิดเบาะอุ่นให้เราด้วยอย่างที่น้องวีบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอากาศหนาวๆเนี่ยนั่งสบายมากนะคะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะแบบเดินทางไกลนะคะสามารถปรับแบบนอนแบบสบายๆได้เลยแล้วยังไม่พอนะคะในเรื่องของตัวรถนะคะก็มาให้มาในส่วนของออปชั่นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นที่วางแก้วตรงนี้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวถาดนะคะสำหรับท่านวางของกระจุกกระจิกหรือว่าทานข้าวทานแซนด์วิชตอนเช้านะคะดื่มกาแฟนะคะหรือว่าอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆนะคะใช้งาน iPad เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้บนตักก็ได้นะคะเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว้างมากๆนะคะไม่พอค่ะคันนี้ไม่ได้ให้มาแค่ที่รองขาเท่านั้นนะคะให้มาถึงกระทั่งที่รองเท้าค่ะนั่นก็คือด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะคะเป็นตัวพิเศษเฉพาะตัวญี่ปุ่นเลยนะคะมีเป็นที่วางเท้าแบบนี้ได้เลยนะโหแล้วตัวนี้มันจะเป็นเหมือน feeling โรงหนังนะคะที่มันจะเด้งๆได้นะคะตัวนี้ก็คือปรับระดับได้เลยนะคะอยากเมื่อยมากเมื่อยน้อยนะคะแล้วแต่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเพิ่มความสบายได้ดีจริงๆค่ะอ่าแล้วตัวนี้นะคะไม่พอค่ะเวลาขึ้นลงนะคะผู้สูงอายุนะคะหรือว่าเด็กๆนะคะไม่ต้องห่วงเพราะมีที่จับนะคะมีความมั่นคงมากนะคะตรงนี้มีที่จับให้หลายจุดนะคะนะคะเรียกได้ว่าให้มาดีจริงๆตัวนี้นะคะได้ลำโพงรอบคันนะซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นเฉพาะตัวออปชันของรถเกรย์เท่านั้นนะคะที่ให้มันไม่ว่าจะเป็นลำโพงรอบคันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะมีลำโพงหลายจุดมากๆเลยนะคะมีแอร์รอบคันนะคะมาพร้อมกับไฟ ambient light เดี๋ยวน้องบีเปิดไฟ ambient light ให้ดูค่ะ ปึ๊บนะคะอ่าสว่างห้องโดยสารนะคะในตอนคืนก็จะสว่างมากขึ้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการอ่าปรับจัดนะคะว่าเราจะปรับใช้พื้นที่อเนกประสงค์ยังไงได้บ้างอีกนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าพื้นที่อเนกประสงค์ที่เขาทำได้เนี่ยมีเยอะมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวน้องวีจะลองปรับไปด้านหน้าเยอะๆให้ดูนะคะว่ามันปรับได้ยังไงได้บ้างนะคะก่อนอื่นแล้วก็พับเบาะรองขาลงก่อนก็ได้นะคะจะได้เพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้นนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะจะมีตัวสวิตช์ดึงแบบนี้นะคะพอดึงเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการขยับมาด้านหน้าได้แบบนี้มาง่ายๆเลยนะคะก็สามารถขยับมาด้านหน้าง่ายๆแบบนี้แล้วด้านหลังนะคะก็จะกว้างมากๆเลยเวลากลับก็แค่ยกขึ้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ผลักตัวเองออกไปแบบนี้นะคะก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะและในส่วนของตรงกลางบริเวณนี้นะคะก็จะได้ส่วนของจอกลางแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดภาพยนตร์ได้ด้วยนะคะตัวนี้ดีมากๆนะคะสามารถดูภาพยนตร์ร่วมกันได้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวเปิดซันรูฟนะคะเปิดประตูต่างๆนะคะสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะคะปรับอุณหภูมิห้องโดยสารนะคะก็ได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวน้องบีลองเปิดซันรูฟให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ แค่เพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้บรรยากาศนะคะของการแบบไปเที่ยวดื่มด่ำธรรมชาติได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเบาะหลังกันดีกว่านะคะว่ากว้างขนาดไหน ไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าด้านหลังนะคะก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวที่รองแขนมาแบบนี้แล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะก็มีที่รองแขนนะคะตรงนี้ก็สามารถรองตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับนะคะการเอนได้ด้วยนะคะตัวนี้ได้หลายลายไปจนสุดเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะตัวนี้สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะคะก็ยังได้ส่วนของที่วางแก้ววางของต่างๆเยอะมากนะคะมีส่วนของม่านนะคะรอบคันเลยนะคะด้านหลังนะคะอ่าแล้วก็อย่างที่บีบอกเลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะคะสามารถที่จะถอยเบาะมาสุดก็ได้นะคะปรับเบาะไปด้านหน้าสุดๆก็ได้นะคะคืออำนวยความสะดวกได้เยอะมากจริงๆค่ะนะคะเดี๋ยวน้องบีนะคะจะพาไปดูส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าเจ้าตัว Toyota ALPHARD คันนี้เนี่ยวางห้องเครื่องแบบไหนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะคะของเจ้า Toyota ALPHARD คันนี้นะคะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นตัว ALPHARD นะคะเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคันนี้นะต้องบอกว่าประหยัดพลังงานมากๆนะคะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่ามากับแรงม้านะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเพราะฉะนั้นนะคะจะบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเหลือๆแน่นอนนะคะกับสำหรับรถไซส์นี้นะคะกับรถ เอ็ม พี วี แบบนี้นะคะ นะคะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะโครงสร้างของรถนะคะบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะฝากระโปรงไม่เคยขยับนะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะคะซีลเดิมเลยนะคะสติกเกอร์นะคะยังเป็นสติกเกอร์เดิมๆนะคะจากญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นบ่งบอกเลยว่าคันนี้นะไม่เคยแกะถอดฝากระโปรงแน่นอนนะคะคันนี้จุดปั๊มนะคะโตโยต้าตรงนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าโครงสร้างของรถนะคะ ต้องบอกได้เลยนะว่าว่ารถของเรานะคะ The Exclusive Motors คัดแต่รถสวยๆมากจริงๆนะคะ แล้วคันนี้นะเป็นสีขาวมุกๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากแล้วตัวนี้นะคะน็อตนะคะไม่เคยหมุนเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะคันนี้จากที่เห็นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะขับสบายๆ flow เลยนะคะแล้วประหยัดน้ำมันมากนะคะคันนี้นะคะออปชั่นก็เยอะนะคะ ราคาก็ดีนะคะ ที่สำคัญนะคะรถสวยสุดๆแบบนี้นะคะอ่ะยังไม่พอ เดี๋ยวเราไปลองชมนะคะ กับเจ้าตัว Toyota ALPHARD สองจุดสี่ วี นะคะ ที่เป็นตัว รถศูนย์กันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้นะมีอะไรพิเศษยังไงบ้างนะคะ มีข้อดีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวลองไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องบีก็ได้มาอยู่กับเจ้าตัว Toyota นะคะ ALPHARD สองจุดสี่ วี เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์นะคะบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ต้องบอกว่า Toyota ALPHARD คันนี้นะคะ มีความพิเศษมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบสาม นะคะจดทะเบียน สองพันสิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะได้กระจังหน้านะคะ เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้จะเป็นโลโก้สีดำนะคะ สไตล์ Alphard แบบนี้นะคะ ไฟเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ และบอกได้เลยว่าสว่างมากๆนะคะคันนี้นะคะแล้วไฟนะคะดูที่โคมนะคะ ใสกริบกริบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตหน้าด้วยนะคะคันนี้อ่าแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้านะคะคันนี้นะดูสวยโฉบเฉี่ยวมากนะคะคันนี้ แล้วมาดูนะคะในส่วนของตัวช่วงล่างด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นของยางของ Firestone นะคะขอบสิบเจ็ดแบบนี้เลยนะคะ ยาง ดอกยังเหลือๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัวของตัวเกรนะคะ จะได้เป็นตัวของเป็นตัวญี่ปุ่นนะคะ จะได้เป็นยางไซส์มาตรฐานเขาจะเป็น สิบหก นะคะ แต่ของประเทศไทยเดี๋ยวจะได้เป็นตัวขอบ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือจะได้ล้อที่ใหญ่กว่านะคะอ่าแต่การขับขี่ก็อาจจะไม่ได้ประหยัดเท่าคันนู้นอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ ออกแบบมาให้เข้ากับรูปลักษณ์ของตัวรถเลยนะคะ มีการตกแต่งนะคะ อุปกรณ์ด้ามจับทุกอย่างเป็นโครเมียมนะคะ ด้านล่างมีสเกิร์ตล่างแบบนี้นะคะ ประตูเป็น smart เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ แค่มีกุญแจก็สามารถเปิดกดแล้วเปิดได้เลยนะคะ มองเข้าไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ภายในเป็นสีเบจนะคะ แต่กับสีดำตกแต่งเป็นลายไม้แบบพิเศษแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ กระจกกว้างบานใหญ่แบบนี้นะคะ ใส่ทัดดีนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับผู้บริหารที่กำลังมองหารถนะ น้องบีต้องแนะนำคันนี้จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเราดูที่ด้านหลัง ด้านหลังได้ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ เม็ดเรียงสวยแบบนี้คือท้ายเนี่ยคือท้ายเดียวกันเลยนะคะ คือได้บอกว่าคันนี้คือได้ชุดแต่งเนี่ยสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีโลโก้ Alphard สองจุดสี่ วี ตรงนี้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ต้องบอกว่าได้มาเหมือนออปชั่นเหมือนกันกับตัวเกรเลยก็คือคันนี้นะคะ สามารถเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องลองกดเปิดดูนะคะ จะบอกได้เลยว่า ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลองกดเปิดเราจะรู้เลยว่าเปิดได้นะคะ นี่นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ฝาก็ถอยออกมานิดนึงนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะรถไม่เคยโดนและที่สำคัญมองเข้าไปจะเห็นเลยว่ารถสะอาดมากหลังคาใสกริบนะคะเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะคันนี้เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากจริงๆค่ะคันนี้ต้องมีต้องยอมรับเลยนะคะว่ารถสวยมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยได้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะตอนนี้นะคะน้องบีก็มานั่งอยู่ภายใน Toyota ALPHARD แล้วต้องบอกว่าคันนี้นะคะ feeling ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะคันนี้ต้องบอกนะคะว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือจะใกล้เคียงกับคันนั้นเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ว่าเป็นรถเดิมโรงงานนะออปชั่นเนี่ยก็จะน้อยกว่าอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะคะแต่เขาก็จะได้เรื่องของ warranty อะไรประวัติอะไรเงี้ยเช็คง่ายเช็คได้อะไรเงี้ยนะคะอ่ะคันนี้นะคะตรงหน้าน้องบีเลยเริ่มที่จุดแรกพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะแต่ว่าหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยเหมือนกันกับคันนู้นเลยแต่ที่ไม่เหมือนกันคือคันนี้ไม่มี multifunction มาให้นะคะไม่มีปุ่มเพิ่มลดเสียงรับสายโทรออกโทรเข้าไม่มีเหมือนคันนั้นนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีการตัว cruise control มาให้นะคะปุ่มเป็น push start เหมือนกันนะคะมีตัวกล้องมีอะไรเหมือนกันนะคะ หน้าจอนะคะสามารถปรับความสว่างของมาตรวัดได้เหมือนกันนะคะคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลนะคะตัวนี้นะคะต้องบอกว่าปรับกระจกไฟฟ้าได้เหมือนกันนะคะแต่คันนี้จะไม่มี Memory Seat นะคะเพราะว่า Memory Seat เนี่ยคือจะอยู่ในตัวของเบาะที่เป็นปรับไฟฟ้านะคะคันนี้เนี่ยจะไม่ได้ปรับไฟฟ้าเนาะคันนั้นได้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคันนี้ได้เป็นเบาะปรับมือคันนี้นะคะเบาะจะไม่ใช่เป็นทรงกระชับตัวนะคะแต่จะเป็นทรงที่เรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่เอาเป็นว่าถ้าเหมาะเป็นข้อดีก็ขอยกให้คนที่ตัวอ้วนตัวใหญ่นะคะเพราะว่าอันนี้เราเอาขึ้นได้อย่างน้องบีเป็นต้นนะคะบอกเลยว่าคันนี้คือนั่งสบายมากนะคะก็คือวางแขนตรงนี้ขับรถไปชิลๆตรงนี้เหลือพื้นที่ว่างนะคะสำหรับคนที่ตัวใหญ่คือชอบคือดีนะคะคันนี้เชียร์อ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันก็จะออกแบบมาให้มีจุดดีจุดเด่นต่างกันอ่ะโอเคแล้วมาดูส่วนของตัวที่สองเลยคอนโซลนะคะมองไปนะคะด้านนี้มองมองไปปุ๊บวิสัยทัศน์กว้างนะคอนโซลไม่สูงจนเกินไปไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวแอร์นะคะให้มาเป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะแล้วก็มีในส่วนของเครื่องเสียงตรงนี้ต้องบอกหน่อยเลยว่าเครื่องเสียงเนี่ยเขาด้วยความที่ว่าเขาทำเป็นล็อกสเปคมาเป็นของโตโยต้าเลยอันนี้คือล็อกสเปคโตโยต้าเลย ตัวนี้ทีเนี้ยมันจะเหลือช่องว่างไว้สำหรับเอ้ยให้พี่ๆมาใส่เครื่องเสียงเพิ่มหรืออะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่สวย ถ้าเป็นมองในมุมของทางญี่ปุ่นเขาจะมองว่ามันจะเหลือไว้ทำไมอ่ะมันดูแบบไม่แน่นไม่ fix อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนไทยก็มองข้อดีก็อ๋อเอาเครื่องเสียงเล็กๆมาเสียบเพิ่มเติมได้อะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นวางเศษลงเศษเหรียญก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่วิธีการมุมมองเนาะตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของแอร์นะคะอิสระซ้ายขวานะคะปรับไปลงเวลาอะไรได้หมดเลยนะคะปรับห้อง passenger ทุกอย่างนะคะปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบนี้เลยนะคะปรับแมนโหมดเป็นเล่นเป็น manual ก็ได้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติก็ได้นะคะตัวนี้นะคะมีช่องวางของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะสามารถวางของเล็กๆน้อยๆกุญแจรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบสตาร์ทรถแล้วก็กลัวหายก็มาใส่ไว้กล่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะคันนี้ก็เป็น twin moonroof เหมือนกันนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นรถศูนย์ไทยหรือว่ารถเกรดเขาก็ให้ฟังก์ชันในส่วนของ twin moonroof มาให้ทั้งสองคันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะภายในนะต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะคะต้องยอมรับเลยนะคะว่า Toyota Alphard เนี่ยเขาทำมาให้เพื่อเหมาะกับผู้บริหารแล้วก็คนในครอบครัวใช้จริงๆเพราะว่าพอเราใช้แล้วรู้สึกว่าแบบนั่งแล้วรู้สึกว่ามันสะดวกสบายนุ่มสบายช่วงล่างก็ดีนะคะรถรุ่นนี้คือน้องบีเชียร์เลยค่ะที่กำลังมองหาเนี่ยต้องรุ่นนี้จริงๆค่ะแล้วก็ตัวฟังก์ชันภายในนะคะตัวนี้ก็จะตัดไปหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นลำโพงก็จะไม่มีนะคะม่านก็จะถูกเอาออกนะคะในตัวนี้นะคะก็คือเจ้าของไม่ได้ติดมาให้เนาะตัวนี้ก็เป็นซันรูฟยังเป็นยังเป็น moonroof เหมือนกันนะคะสามารถสั่งเปิดซันรูฟได้จากตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ปรับองค์ปรับแอร์อุณหภูมิได้เหมือนกันนะคะจอตัวนี้จะเป็นระบบจิ้มนะคะอ่าแล้วเขาก็จะเด้งลงมานะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็นจอของ Toyota เลยซึ่งสามารถดูวิทยุทีวีจากตรงนั้นได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าภายในนะคะก็ถือว่ากริบนะถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีประมาณหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ จะได้พิเศษมากว่าจากตัวญี่ปุ่นก็คือตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวเบาะนวดมานะคะตัวนี้จะได้เบาะนวดนะคะจะแต่จะไม่ได้ได้ตัวเบาะอุ่นนะจะตัดระบบเบาะอุ่นออกแต่จะได้เบาะนวดมาแทนนะคะแล้วก็สามารถปรับไฟฟ้ารองขาได้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้านั่งทางไกลนะสบายมากๆเลยนะคะและจากที่ดูนะคะจะเห็นได้เลยว่าด้านหลังนะคะก็จะสไตล์เดียวกันเลยเหมือนกันเลยนะคะต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเบาะหรือว่าด้านหลังตัวเนี้ยก็คือจะเป็นมาเป็นสเปคเดียวกันนะคะเป็นออปชั่นแบบเดิมๆจากศูนย์นะคะหลังจากที่เรานะคะนั่งสบายๆบนเก้าอี้นวดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องของเจ้า Toyota Alphard ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว สองจุดสี่ วี เนาะตอนนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่พอได้เห็นภายในนะคะของเจ้าตัว Toyota Alphard ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะคะตัวนี้เครื่องยนต์เขาจะยกลงไปล่างๆนิดหน่อยนะคะฝากระโปรงไม่เคยขยับนะคะ จุดอาร์คเวทอาร์คนะตัว mark โรงงานนะคะตัวป้ายทุกอย่างนะคะคือเป็นฝาเดิมเลยนะตัวนี้นะก็มีข้อดีของเขา น้องบีนะคะจะมาขอสรุปนะคะในเรื่องของราคากันนิดนึงนะคะรถ Toyota Alphard นะคะน้องบีนะคะตัว สองจุดสี่ วี นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าราคานะคะเขาเริ่มที่ สามจุดสาม ล้านนะคะแล้วในส่วนของตัว สองจุดสี่ เอช วี นะคะตัวนี้เริ่มที่ สามจุดสี่ ล้านนะบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยเกือบเกือบจะเหยียบ สี่ ล้านแล้วนะคะแต่สำหรับที่โชว์รูมเรา The Exclusive Motors ทั้งสองคันนี้น้องบีขอขายในราคาเพียงหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุ้มมากๆนะสำหรับออกห้างป้ายแดงมาเกือบสี่ล้านน้องบีขายแค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วต้องบอกว่าหลายๆท่านบอกอุ้ยน้องบีงบล้านกว่าๆแบบนี้เอาไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่าไหมถ้าไปซื้อป้ายแดงได้รุ่นอะไรถ้าไปซื้อป้ายแดงนะคะพี่ๆจะได้รถของส่วนของท่านใน segment เดียวกันขอเปรียบเทียบเป็น Toyota Ventury นะคะแต่ Toyota Ventury เนี่ยถึงจะได้ภายในที่ออปชั่นมาบ้างนะคะดูหรูหราขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังเปรียบเทียบสู้กับเจ้า Alphard ไม่ได้เพราะบอกได้เลยว่า Alphard เนี่ยทั้งนุ่มสบายช่วงล่างก็ดีกว่านะคะเพราะว่าตัว Toyota ของ Ventury เนี่ยเขาได้พื้นฐานมาจาก Toyota Commuter ซึ่งเป็นรถตู้ค่ะคุณพี่ พอเป็นรถตู้เนี่ยแชสซีเขาเนี่ยจะแข็งแรงเป็นแชสซีของรถวีโก้ เพราะฉะนั้นความกระด้างอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของกระบะเลย แต่ว่า Toyota Alphard เรานะคะพื้นฐานโครงสร้างแชสซีเดียวกับ Toyota Camry เพราะฉะนั้นช่วงล่างแบบผู้บริหารค่ะ นุ่มหนึบนะคะเกาะถนนดีมากนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเรื่องของออปชั่นออปชั่นเนี่ยไม่มีใครสู้เขาได้อยู่แล้วสำหรับตัว Toyota Alphard เพราะเขาเนี่ยเป็นรถนะคะเรือธงหน้าของ Toyota เลยใน segment เอ็ม พี วี นะบอกเลยว่าเป็นรถนะคะที่มียอดขายนะการนำเข้ามาขายอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในรถกลุ่มนี้นะคะ พี่ๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็คงจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าซื้อ Toyota Alphard เนี่ยคุ้มค่ายังไง และรุ่นไหนคุ้มค่ามากกว่ากันนะคะและน้องบีต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังกังวลเรื่องของตัวไฮบริดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่า Toyota Alphard สองจุดสี่ เอช วี Hybrid คันนี้นะคะ น้องบีทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้แล้วนะคะ ตั้งแต่เจ้าของเก่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตไฮบริดที่กำลังจะหมดอายุนะคะ แล้วตัวนี้นะคะไม่ได้เปลี่ยนที่ข้างนอกนะคะ เปลี่ยนที่ศูนย์ของโตโยต้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้วางใจได้เลยค่ะว่าแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยมีคุณภาพแน่นอนค่ะ และในส่วนของรถศูนย์ไทยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีศูนย์บริการมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกที่สาขาไหนเนี่ยก็สามารถนำรถนะคะ เข้าศูนย์บริการตรวจเช็คสภาพรถได้เลยนะคะ ที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศเลยค่ะ และไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะซื้อรถดีๆที่น้องบียังมี warranty ให้ถึง หนึ่ง ปีกับ สองหมื่น กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะ บอกได้เลยนะคะว่าซื้อรถที่น้องบีเนี่ยได้รถดีๆแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ น้องบีนะคะยังมีให้ถึงสาม triple check เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช็คแรกนะคะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะในการซื้อรถเข้ามาสวยๆของทีมงานนะคะ The Exclusive Motor นะคะ และเช็คที่สองนะคะจากบริษัท Goo Inspection นะคะจากญี่ปุ่นนะคะ ตรวจให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยนะคะ บอกให้เลยนะคะว่าถึงดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ค่ะ Triple Check ที่สามนะคะ ก็คือเอาเข้าศูนย์บริการให้ก่อนส่งมอบนะคะ ที่ศูนย์บริการโตโยต้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆนะคะวางใจได้เลยค่ะว่าซื้อรถกับน้องบีเนี่ยได้รถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะน้องบีก็ต้องขอนะคะฝากเจ้า Toyota Alphard นะคะรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ เดินทางกับคนในครอบครัวเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งตัวที่เป็นรถเกนะคะออปชั่นเต็มๆนะคะ ราคาโดนๆนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวรถศูนย์แท้ๆนะคะ ที่มี warranty ให้แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องบีต้องขอฝากเจ้าสองคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถึงท้ายคลิปแล้วเรามีกิจกรรมสุดพิเศษให้ร่วมลุ้นรางวัลกันนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องลุ้นค่ะ เพราะว่าได้ทุกคนนะคะ ก็คือขอแค่เพียงแคปนะคะ หลักฐานนะคะ การดูคลิปรีวิวนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ช่อง The Exclusive Motor ของเรานะคะนะคะ แล้วก็นำมายืนยันนะคะที่โชว์รูมเรานะคะ รับส่วนลดสำหรับการซื้อรถ Toyota Alphard ไปเลยถึง หนึ่งแสน บาท บอกได้เลยนะคะว่าส่วนลดแบบนี้นะคะ เป็นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ The Exclusive Motor เท่านั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องวีต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Alphard ทั้งสองคันนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องวีต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ซื้อรถที่ดีต้องซื้อกับน้องบีเท่านั้นค่ะ